พี่น้องนี่มันแก้วมันอันนี้เนาะค่ะเนาะที่แม่ครัวบ้านนอกสิแกงส้มเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกหั่นไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็สิ ปอกเปลือกแล้วก็สิหั่นออกมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปอกเรียบร้อยนะคะหั่น หั่นจังสิพี่น้อง หั่นง่ายๆเนาะค่ะ หั่นง่ายๆนะพี่น้อง หัวหน่อยก็หั่นไปตามจะจังไรมันจังสิหน่อยนะคะพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็สิ ตอนนี้ แม่ครัวบ้านนอกก็ สิแกงนะคะพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสั่งกุ้งเข้าไว้แล้วน้ำรถกับเขาโทรมาบางหันว่า ขายให้ผู้อื่นหมดลืมพะนะแม่ครัวบ้านนอกก็เลยสิเอา กุ้งแห้งนะคะพี่น้องใส่เนาะ แกงกุ้งแห้งก็ใส่ได้คือกันเนาะค่ะแต่ว่าก็สิอยากกินกุ้งสดเนาะค่ะเนาะ หรือใส่ปลาใส่หยังก็ได้เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดเอ่อบ่กินกุ้งแต่ว่าเฮียนนี่เพิ่นบ่กินปลาเนาะ แต่ปลาทะเลเพิ่นกินอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ไปซื้อปลาทะเลแต่มันก็เข้ากันกับกุ้งเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็เลยสิ สิแกงใส่กุ้งแห้งซะก่อนเนาะค่ะแล้วก็มื้ออื่น จั่งสิเอาใส่กุ้งสดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กุ้งแห้งไปซะก่อนเนาะ ค่ะ แต่ว่าก็สิบ่เอาใส่บาตรเพราะว่า มันมีแต่กุ้งแบบกุ้งแห้งที่แม่ครัวบ้านนอกตำอยู่นี่นะคะนี่เนาะ นี่ค่ะตำแล้วนะคะนะคะพี่น้องไปแกงนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอามันใส่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปเลยนะคะต้มให้มันสุกซะก่อนนะคะ ใส่ไปเลยนะคะบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วก็เป็น เป็นเป็นจังไดล่ะเป็นแบบทรงลงทรงเลงเท่าไหร่พี่น้องนะคะ คิดว่าฝนสิบ่ตกอีกแล้วนะคะพี่น้องเนาะ พี่น้องเคยแกงบ่คะพี่น้องแกงส้ม แกงส้มมันแก้วเนาะค่ะ มันแก้วนะคะเนาะ แกงส้มแกงจืดได้เบิดนะคะพี่น้องเผ็ด นะคะ ค่ะมันเดือดนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องไม่ค่อยมันนอกก็ใส่ ตำแล้วนะคะ แซ่บคือกันนะคะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะเขาลืม แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็ศูนย์อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ศูนย์เขาลืมแล้วมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะค่ะ ยามเขาสั่งเขาเขาก็บ่เขาก็บ่หยิบไว้ซะก่อนนั่นสินะค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่แม่ครัวบ้านนอกซื้อกับข้าวหลายเจ้าเนาะ หลายเจ้า สามสี่คันแล้วแม่ครัวบ้านนอกก็จะซื้อไว้เบิดเนาะค่ะ เพื่อว่า คันนี้บ่ได้ก็ได้เอาคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซื้อเป็นอันนี้ไว้เนาะค่ะ แต่ละคันน่ะได้เงินนำแม่ครัวบ้านนอกไปเยอะแยะเลยนะคะพี่น้อง รถขายกับข้าวอะ เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกสิซื้อนะคะ ซื้อ แต่ก็ศูนย์อยู่ได้ไข่เดียวนี่ ศูนย์ให้พ่อค้าขายกับข้าว แม่นแม่นสิเบิ่งคลิปอยู่แม่ครัวบ้านนอกก็เว้าได้เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกศูนย์นะคะ คือแม่ครัวบ้านนอกอะโทรไปสั่งไปแล้วตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นเด้ค่ะบ่แม่นว่าเพิ่งสิสั่งเด้ สั่งกุ้งนี่ โทรไปตั้งแต่ดึกๆพุ่น เนาะเพราะว่านายเพิ่นสิกินก็โทรไปเลยจังซี่นะ โทรไปสั่งเลย สิละ กระทะหนึ่งแม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดไก่หวานนะคะกินกับแกงส้มเนาะ พี่น้องพูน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 ไก่หวานเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่เอาหมูเฮ็ดเอาไก่เฮ็ดเนาะค่ะ ตั้งเคี่ยวอยู่นะคะพี่น้องให้มันแซ่บๆเนาะ ค่ะ จมไหลค่ะเครียดกำลังปลดปล่อยค่ะพี่น้อง ศูนย์อยู่ศูนย์ฮึบๆ เนาะค่ะ พี่น้องกุ้งบ่มีก็บ่ใส่เนาะค่ะแต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิใส่ปลา ใส่ปลาสวายนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า อ่า แม่ครัวบ้านนอกก็สิใส่บาตรนำเนาะค่ะสิเอาใส่บาตรให้พระเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แต่ว่าแกงเนี่ยแม่ครัวบ้านนอกก็สิบ่ใส่แล้วเพราะว่าแม่ใหญ่นายผู้หญิงเพิ่นบ่กินเนาะทั้งบ้านเพิ่นบ่กินปลา มื้ออื่นเช้าแม่ครัวบ้านนอกจั่งสิเอาปลานี่ใส่แต่ว่ามื้อนี้สิแกงแค่นี้เนาะค่ะแกงแค่ใส่อ่า อิหยังก่อ อ่า กุ้งกุ้งแห้งเนาะค่ะพี่น้องมันก็แซ่บอยู่แล้วล่ะแซ่บๆพี่น้องซิมเบิ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาเอาบักพริกลงใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพริกใส่ เปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ค่ะเอาพริกแกงส้มใส่เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่ ส้ม ใส่กะเอาคือเก่านะพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดเผ็ดปานใด ซี่ก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันมันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะค่ะมันแก้ว แซ่บ ค่ะพี่น้อง ใส่กุ้งแห้งเอา เป็นยัง แม่ครัวบ้านนอกสิเอา น้ำมะขามใส่เนาะค่ะพี่น้อง น้ำมะขามใส่นะคะพี่น้องเนาะ บ่มีกุ้งก็สามารถเอากุ้งแห้งใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีปัญหาหยัง เศร้าศูนย์แล้วล่ะค่ะพี่น้อง จังไดมันก็บ่ได้เนาะ เศร้าโมโหแล้ว <laughs> เพิ่นว่ารถก็เขาเพิ่นว่าเพิ่นก็เพิ่นก็ขอโทษเนาะค่ะสร้างเขาเถาะเนาะ บ่มีก็บ่กินบ่ใส่แค่นั้นล่ะพี่น้องบ่ยาก เอาใส่ที่ของที่เฮามีเนาะค่ะ เรื่องกินก็ เป็นของง่ายๆกินให้มันง่ายๆเข้าไว้เนาะค่ะพี่น้อง ข้าวยากหมากแพงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องครบเครื่องปานใดก็ได้ดอกเนาะค่ะ มันเดือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปลาสิใส่มื้อเช้าเนาะค่ะพี่น้องฮ้อนใส่มื้อนี้เนาะเพราะว่าแม่ใหญ่เราบ่กินเพิ่นบ่กินทั้งบ้านก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องอาหารเย็นก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีอ่าไก่หวานเนาะค่ะแล้วก็สิมีแกงส้มนะเนาะค่ะเนาะแกงส้มอ่า <coughs> มันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันแก้วเนาะค่ะแล้วก็สิมีผัด ผัดปลา ผัดปลาบ่เห็นตอนปลาค่ะพี่น้อง <coughs> บ่เห็นตอนปลาเนาะค่ะ ค่ะผัดปลาเก๋าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ก็สิมีประมาณแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามเขามารับชมมาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ